อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ วันนี้เป็นวันที่อีเวนต์ใหม่มานะคะ เป็นอีเวนต์ที่เราอยากเล่นมาก รอคอยมานานมากนะคะสำหรับอีเวนต์นี้ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ เอาละ Twilight Sparkle มอบหมายให้ฉันเป็นคนดูแลพิพิธภัณฑ์ฉลองวันครบรอบราชาภิเษกอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆนะ Luster Dawn เธอเคยทำสำเร็จมาแล้ว เธอต้องทำได้อีกครั้งแน่ นอกเหนือจากนั้น บัตรเชิญก็ถูกส่งออกไปแล้ว จะมีอะไรผิดพลาดไปได้ หยุดนะ เจ้าไดมอนด์ด็อกนิสัยไม่ดี อย่ามายุ่งกับบัตรเชิญพิธีฉลองวันครบรอบราชาภิเษกนะ ไม่มีเบคอนอยู่ในนี้หรอกจริงๆนะ นั่นฟังดูเหมือนเรื่องที่ฉันควรไปจัดการเลยนะ เป็นอีเวนต์10 วันนะคะ วิธีเล่นแบบเดิมเลยนะคะ ข้ามไป โอเค เรามาดูรางวัลกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มันไม่มีให้เราแบบส่งตัวละครไปทำนู่นนี่นั่นเหมือนอีเวนต์อื่นเนาะ เริ่มแรกมาก็ให้มาปราบลูกสมุนเลยนะคะ ตัวละครหลักเป็น Luster Dawn นะคะ เหมือนเราจะยังไม่มีตัวนี้เลยนะ นี่นะคะ ขั้นที่1เราสามารถสู้บอสได้แล้ว อัพก่อน รางวัลจะเป็นบูสเตอร์เหรียญ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วไปจัดการบอสกัน ขั้นแรก อุ้ย การที่เราไม่มีตัวละครที่เป็นฮีโร่ เราก็เล่นได้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ คือเรายังไม่มีน้องตัวนี้เลยนะ ปกติที่เล่นมาเราจะมีตัวละครที่เป็นตัวดำเนินเรื่องนะคะ แต่รอบนี้เราไม่มี แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ รับรางวัลได้ไหมดูสิ ทำไมนานจัง โอเค รับรางวัลได้อยู่ทุกคน นายเป็นสไปซ์เหรอ แต่เป็นสไปซ์ตอนเด็กงั้นเหรอ สวัสดี ใช่แล้วฉันเอง ว่าแต่เด็กเมื่อเทียบกับใครน่ะ เด็กเมื่อเทียบกับตัวนายนั่นแหละ ไม่นะ นี่นายโดนเวทมนต์ประหลาดที่ทำให้กลายเป็นลูกมังกรอีกแล้วเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะ เปล่าหรอก คือจริงๆก็มีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวด้วย แต่ไม่ใช่เวทมนต์แบบนั้นน่ะ ฉันไม่ใช่สไปซ์ของเธอน่ะ ฉันมาจากเอเควสเทรียอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เกิดเรื่องเลวร้ายสุดๆขึ้น สรุปสั้นๆก็คือมีวายร้ายนักก่อความวุ่นวายกลุ่มหนึ่ง วางแผนที่จะสร้างความโกลาหลในเอเควสเทรียเวอร์ชั่นต่างๆ และฉันถูกส่งมาช่วยเอเควสเทรียเวอร์ชั่นของเธอน่ะ เข้าใจนะ ต้องยอมรับเลยว่านั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อกำลังจะมีพิธีฉลองวันครบรอบราชา Luster Dawn เราเจอปัญหามีมังกรอยู่เต็มสวนเลย พวกมันกำลังเผาแปลงดอกไม้ ฮ่า และตรงนู้นมีเรื่องเดือดร้อนที่ต้องจัดการอีกเรื่องแล้ว ซึ่งร้อนจริงๆเลยด้วย ขั้นที่2นะคะ รางวัลก็เป็นเพชร10เม็ด ขั้นที่3เป็นกรอบหายากนะคะ ขั้นที่4รางวัลเป็นบัลลังก์เจ้าหญิงทวายไลท์เป็น ของตกแต่ง เป็นบูธ ขั้นที่5เป็นทริกซี่อนาคต ขั้นที่6เป็นมอดพายอนาคต ขั้นสุดท้ายเป็นวิทยาเขตโรงเรียนมิตรภาพ ทุกคนล้านเพชร เป็นอะไรที่ดีมาก รางวัลเป็นล้านเพชร แล้วเรามีผู้ช่วยเป็น ทวายไลท์อนาคตนะคะ โคตรดีเลย ขั้น6มีผู้ช่วยเป็นแอปเปิลแจ็คด้วย community รางวัลเป็นซีโคล่าอนาคตทุกคน และเรามีผู้ช่วยไต่ rank community 4ตัวนะคะ ตัวที่7ยังไม่มาขายอีกหรอในร้านค้า โอเค Luster Dawn มีขายไหมอ่ะ ทุกคนยังไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราลองออกจากเกมไป ดูก่อนนะคะ เผื่อ ออกจากเกมแล้วของมันจะมาขายในร้านค้า คือตอนนี้ไม่มีของมาขายในร้านค้าเราเลย เดี๋ยวไป เข้าใหม่แป๊บหนึ่ง โอเค เข้าเกมมาใหม่แล้วนะคะ มีของมาขายแล้วในร้านค้า นี่ไง ริวชิตราคา 780 เลยทุกคน โห ตัวละครแพงเอาเรื่องนะคะ แพงจริงอะไรจริง นี่ไง น้อง Luster Dawn มาขาย 175 เพชร ลด 77% นะคะ น่าซื้อเก็บไว้อยู่ น้องเป็นตัวดำเนินเรื่องเนาะ นี่ตัวละคร ที่มาขายนะคะ ก็จะมีเป็นเซตที่ลดราคาเซตเดียว ผู้มีชื่อเสียงในอนาคต มีมัฟฟินอนาคต แล้วก็ Luster Dawn นะคะ ส่วนตัวละครที่เป็นเซตแบบนี้ อ้าว แปลว่าพวกตัวละครที่เป็น อ๋อ อยู่ตรงเซตแบบนี้นะคะ เซตต้อนรับ นี่ไง เซตต้อนรับเป็นอย่างนี้ ราคา 4 ตัว 1,490 เลยเหรอ แพงเวอร์ แบบเดี่ยวๆก็ตัวละ 400 500 แล้วเรามีเพชรแค่ 305 เองทุกคน เราเพิ่งเอาเพชรไปซื้อจามารี เราเพิ่งเอาเพชรไปซื้อจามารีไป แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ห้องลาเวนเดอร์ ริเกตตี้สปิทนะคะ ที่มาอยู่ในโรงแรมเรา ตอนนี้เราก็ทำเงื่อนไขครบหมดแล้ว เหลือแค่รับชุดเครื่องประชันดนตรีนะคะ ราคา 90 เพชร เดี๋ยวไปจัดการซื้อกันเลยดีกว่า ซื้อตรงนี้นะคะ เครื่องประชันดนตรี เอาไปตั้งไหนดี เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เหลือเพชรแค่ 215 เองนะคะ เอาไปรับน้องกันก่อน นี่ รับ ตกลง นี่นะคะ พาไปลงบ้านเลย นี่นะคะ บ้านของตัวละครเจน1โคตรน่ารัก เราอยากสร้างหมู่บ้านของตัวละครเจน1มาก แต่ยังไม่มีเวลาได้สร้างเลยนะคะ อยู่บ้านหลังสีชมพูตรงนี้นะคะ นี่บ้านแสนสุขอยู่กับโรสดัสนะคะ นี่น้อง เธอชอบไอศกรีมมากจริงๆ ซึ่งก็เข้าใจได้นะ มันอร่อยมากนี่ นี่ตัวสีม่วงอ่อน โอเค เรายังไม่มีตังค์ที่จะ โอเค เรายังไม่มีเพชรพอนะคะ ที่จะไปซื้อตัวละครผู้ช่วย ซึ่งแพงมากๆเลยค่ะ อีก3ตัวนะคะ ตัวคูณ7เนี่ยแพงมาก 780 เดี๋ยวเราจะซื้อเป็น Luster Dawn แทนนะคะ นี่ ไหนๆน้องเป็นตัวดำเนินเรื่องแล้ว เราก็จะซื้อเพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนชุดให้น้องด้วย นี่ซื้อเลยละกันนะคะ นี่ปราสาทนี้เรามีเพราะว่าเราเคยซื้อทวายไลท์มา อยู่กัน2คนมั้ง ทวายไลท์กับแอปเปิลแจ็ค ปราสาทแคนเทอลอตอนาคตนะคะ นี่ไง จะมีทวายไลท์อยู่กับแอปเปิลแจ็ค แล้วก็มี Luster Dawn มาเพิ่มแล้วนะคะ นี่อยู่ในคอลเลกชันผู้มีชื่อเสียงอนาคต ตอนนี้ก็ได้มา2ตัวแล้วนะคะ คานมัฟฟินอนาคต สตาร์ไลท์กิมเมอร์ แอปเปิลบูม ทิกซี่ ทิกซี่อนาคตนี้ได้จากรางวัล โอเค Luster Dawn เรามาดูชุดกัน นี่ชุดสุดหรูนะคะ มีชุดเดียวนะคะ ชุดขั้นแรกนะคะ เลเวล 11 เป็นชุดแบบนี้ ขั้นที่2 เลเวล 33 ชอบผมนางอะขั้น3นะคะ เลเวล 55 นี่ชุดสวยเลย ขั้นสุดท้ายนะคะ เป็นชุดนี้ อุ้ยชุดสวยมาก ขั้นสุดท้ายชุดสวยเวอร์ เลเวล 77 นะคะ โอเค เราต้องเล่นไปให้ถึงเลเวล 77 เราน้องมีชุดแล้วเราว่าเราจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงให้น้องดีกว่า เอาสัตว์เลี้ยงให้ตัวไหนดีทุกคน น้องคิวตี้มาร์คเป็นรูปพระอาทิตย์ ให้เลี้ยงมังกรดีไหมอะ มังกรเรามีตัวหนึ่ง มันจะเวอร์ไปเนาะ หรือว่าเหมาะสมแล้ว ไม่ มังกรเรากะจะให้สไปซ์เป็นคนเลี้ยงนะ เอาสายลุงให้ละกัน ให้น้องมีสายลุงนะคะ นี่มอบหมายเรียบร้อย เราไปดูกันว่าน้องมีสายลุงแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ Luster Dawn มีสายลุงแล้วนะคะ น่ารัก ลูกมาแอปเปิลอนาคต อันนี้อยู่ไร่แอปเปิลไหม นี่ไง 450 อย่างแพงเลยทุกคน โคตรแพง ขนาดเป็นผู้ช่วยคูณ2อย่างเนี่ย คูณ4ตัวนี้ 540 แพงทุกตัวเลย ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ ผู้ช่วยไม่ได้ซื้อเพิ่ม ก็จะขยันกดเอาละกัน โอเคทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับที่เข้ามาชมกันในวันนี้ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย